พนักงานโอ้สร้างใส่อีบูดแท้
เฮ้ยทำไมเปิดไม่ได้
นี่ครับ เฮ็ดตั้งแต่เที่ยง
ทำไมยังฉีดไม่ได้เนี่ย
ตอนนี้หาโมงแลง เหลือจุดแค่นี้ พรุ่งนี้ค่อยมาต่อเพราะเหนื่อยแล้ว บอกเพิ่นว่าซื้อของอ๋อใครใครเป็นคนทำใครเป็นคนทำ
อ๋อเดี๋ยวต้องทำเอง
ใครเป็นคนทำ
ไม่ต้องทำ
โอ้
ไปรถผู้ใด
โอ้ พูดล่ะ
เดี๋ยวจะช่วยฉีดตรงนู้น
นี่ใครทำนี่ใครทำบ้านตา
พี่เปา
โอ้พี่เป่าพี่เป่าได้ตาพี่เป่าเป็นคนทำ
อ้าวฉีดไม่ออก
นี่เฮ็ดหน้าบ้านนี่น้ำ หมื่น เวลาใส่บาตรเพิ่นว่าเพิ่นหมื่น <laughs> จักพระหมื่นหรือคนใส่บาตรสิหมื่น <laughs> จักไผสิซอยไผ นี่ฮะหมื่นคักจนขาว อ่า ฮะ